พระคาถางานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า บริกรรมพระคาถานี้เป็นประจำจะช่วยเพิ่มพลังสมาธิและมีสติไตร่ตรอง รู้คิดมีจิตมั่นคงไม่วอกแวกไม่เหลวไหล เมื่อมีสติสมาธิอยู่กับตัวก็จะทำให้เกิดความสงบในจิตใจ สามารถใช้ปัญญาที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ มองเห็นทางออกทางแก้ปัญหา การงานความรับผิดชอบต่างๆที่มีอยู่ก็จะราบรื่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาจำนวน9รอบ นะปะเรสังวิโลมานิ นะปะเรสังคตากตัง อัตโนวะอเวเขยยะ กตานิอกตานิจาติ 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 พระคาถานี้เมื่อบริกรรมเป็นประจำ จะทำให้มุ่งมั่นใส่ใจในหน้าที่ของตนเองได้ดีที่สุด มีความละเอียดรอบคอบ มีสมาธิ ทำอะไรก็ถูกที่ถูกทาง ถูกอกถูกใจเจ้านายและเจ้าของงาน จะทำให้งานการที่รับผิดชอบอยู่ประสบผลสำเร็จ ทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่ และเพื่อนร่วมงานยกย่องนับถือ อยากร่วมงานด้วยตลอดไป